ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร่างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ มา นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มีให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องให้กรรมการคอมเมนต์หน่อยวันนี้น้องแอร์เป็นไงบ้าง
ชอบอะชอบช่องเสียงนี้ของแอร์ มันถูกช่องเสียงเขาเสียงเขามีเสน่ห์นะเวลาที่ขึ้นขึ้นนาสิกขึ้นจมูกอะ นั่นแหละเสียงเขาแบบดูเก๋ๆดีอะชอบ
แอร์เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์เนาะ ไม่รู้ที่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยพี่ว่าผู้ชายคนนั้นนะที่จะเข้ามาในชีวิตลูกอ่ะเขาเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะ วันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะเราไม่สามารถละสายตาจากผู้หญิงคนนี้ได้เลยอ่ะมีเสน่ห์มากๆน่าทนุถ่นอม
ใช เออเห็นตัวเล็กๆแต่เขาทำงานหนักมากอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการทำทั้งธุรกิจทำทั้งรายการทำทั้งรับแสดงเอาพลังงานมาจากไหน
ส่วนตัวแอร์แล้วอะค่ะแอร์จะรู้สึกว่าเวลาทำอะไรอะแอร์อยากทำให้มันดีที่สุด
อือฮึ
หนูก็รู้สึกว่าหนูอยาก entertain หนูอยากทำให้ทุกคนแบบมีความสุขจริงๆแล้วเวลาทำอะไรมันก็เลยทำสุดตลอดเวลาค่ะแต่ว่าจริงๆหนูก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนหนูคึกกว่านี้คือหลายๆคนมองแอร์เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมแต่จริงๆเรารู้เลยว่าร่างกายของเราเปลี่ยนไป อย่างเช่นอะพ่อช่วงเนี้ยเอาง่ายๆเลยเวลาที่หนูไปทะเลหนูชอบถ่ายรูปสวยๆแล้วเวลาถ่ายรูปสวยๆมันต้องอยู่กลางแดดพอหนูถ่ายเสร็จปุ๊บตอนเย็นกลับเข้ามาพ่อ แสบตัวแล้วหันมาส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าตกใจมากตัวเองแบบเฮ้ยสภาพนี้เหรอแบบรับตัวเองไม่ได้แล้วพ่อหนูก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะหนูอยากหาตัวช่วยดีๆเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำงานเราใช้หน้าตาเราไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขามาเจอเราแล้วแบบอุ๊ยคุณแอร์คะไม่เห็นเหมือนในทีวีเราไม่อยากให้เป็นความรู้สึกแบบนั้นแอร์ก็เลยรู้สึกว่าแอร์พยายามหาตัวช่วยดีๆก็ถามนี่แหละจากคนในวงการเนี่ยว่าเขามีเคล็ดลับอะไรจนหนูได้มาเจอคอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะมีชื่อว่ามานาพรีเมียมคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะพ่อ
อืมตัวนี้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆแล้วเสริมด้วยมานาพรีเมียมคอลลาเจนตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะชงให้ดูก่อนนะนี่จริงๆแล้วนะคะเป็นแบบนี้เป็นกระปุกแบบนี้นะคะเป็นตักออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเคล็ดลับของแอร์
อืม
ปกติเนี่ยเวลาที่แอร์ดื่มเนี่ยนะคะก็คือจะดื่มตอนเช้าตื่นมาเสร็จปุ๊บหรือว่าก่อนนอน
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนเท่านั้น คนลงไปแบบนี้นะคะปุ๊บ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 จะใสๆแบบนี้ค่ะพ่อขาและที่สำคัญก็คือสามารถผสมได้กับน้ำเปล่าน้ำผลไม้กาแฟหรือว่าโกโก้อะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องดื่ม happy มากๆเลยนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีนวัตกรรมนาโนคอลลาเจน encapsulation นะคะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากอาซาฮีพ่อประเทศญี่ปุ่น
ว้าว
มีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะวิตซีโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะแล้วก็สารสกัดจากข้าวค่ะนี่เมื่อสักครู่แอร์คนเอาไว้
ใส่แล้ว
ใส่กุ้งกริ้งแบบนี้ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นสามารถดื่มได้เลยอันนี้แอร์สามารถชิมได้เลยนะพ่อนะ
ครับผม
คือแอร์จะบอกว่ามันเหมือนดื่มน้ำเปล่าอะพ่อวันนี้แอร์มีโปรส่งท้ายปีมาฝาก
เป็นแฟนรายการรอฟังอยู่
ฟังทางนี้ค่ะวันนี้แอร์จัดโปรมาให้นะคะปกตินะคะมานาพรีเมียมคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยนะคะกระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทและยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งกระปุกก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กันทั้งครอบครัวอยู่กันแอร์เอามาแจกแบบนี้เลยค่ะซื้อสองแถมสองนะคะบวกมาสคอลลาเจนให้อีกสองแผ่นแบบนี้คุณจ่ายเพียงแค่
อ้าว หลายคน
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทก็คือเนี่ยค่ะได้หกชิ้นแบบนี้เลยในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทอย่ารอช้าค่ะหยิบมือถือขึ้นมานะคะคุณ search ไปได้เลยนะคะใน Facebook Fanpage นะคะมานาสกินแคร์ค่ะหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ at sign มานาสกินแคร์หรือโทรไปได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะคุณสามารถไปถามตัวแทนได้ทั่วประเทศ
มีสองโปรด้วยกันโปรแรกก็คือ
ใช่ค่ะ สองกระ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่สองกระปุกแบบนี้ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าถ้าคุณนะคะจัดไปเลยซื้อสองแถมสี่แบบนี้ในราคา
แล้ว
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
คือสี่คอลลาเจนกับสองมาร์คอ่านั่นเอาไปเลยในราคาเพียง
ใช่ค่ะ หนึ่ง พันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สิบบาท
ตกชิ้นนึงไม่ถึงห้าร้อยเลยพ่อ
อ้าวแต่ว่าถ้าอยากทดลองก็แน่นอนซื้อโปรแรก
ค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ หรือว่าเข้าไปใน Facebook นะคะ มานาสกินแคร์หรือว่า ไลน์ แอดค่ะ at sign มานาสกินแคร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะง่ายๆ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือง่ายกว่านั้นหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องแอร์สุดสวยที่มาทั้งร้องเพลงมาร่วมสนุกแล้วยังบอกเคล็ดลับดีๆให้กับพวกเราด้วย
ยินดีค่ะพ่อ
อ้าวขอบคุณน้องแอร์มากลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้เรื่องกาก้า
เขาฉลาดไงแล้วเป็นนักแสดงไงครับลืมเนื้อผิดเนื้อเนี่ยเขาไหลลื่นไปได้ตลอด
แต่พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เป็นนักร้องยังไงนะ